นั่งทำอะไร เอา เจ้าเหมียวนั่งทำอะไร เจ้าเหมียวนั่งทำอะไรฮะโอ้ยหูกลางตั้งโดเลย ฮะ หูกลางตั้งโดเลย ดูนกเหรอ คอยดูนกเหรอ ฮะ หูกลางตั้งโดเลยคอยดูนกจับนกเหรอ อืม กินข้าวเช้าหรือยังฮะกินอาหารเช้าหรือยังฮะ กินอาหารเช้าหรือยังโอ้ยทำตาปิบๆเอาทำตาปิบๆเอาดูหน่อยดูหน่อย เอาดูหน่อยเร็วดูหน่อยเร็วดูกล้องหน่อยเร็ว ดูกล้องหน่อยเร็ว เร็ว ทำตาปิบๆเร็ว เอาทำตาปิบๆทำตาปิบๆเร็ว ทำตาปิบๆ ทำตาปิบๆทำตาปิบๆเร็ว เร็ว ทำตาปิบๆเร็ว มาดูกล้องดูกล้องดูกล้องเร็ว มาดูกล้องหน่อยเร็ว มาดูกล้องหน่อยเร็วดูกล้องหน่อยเร็ว เออเงี้ยวเงี้ยวอ่ะดูกล้อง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  อ่ะดูกล้องดูกล้องดูกล้องเร็ว เออทำตาปิบปิบทำตาปิบปิบ ทำตาปิบปิบกินแล้วกินอาหารเช้าแล้ว อืม อ๋อไปไหนอีกไปไหนอีกน่ะน่ะเหยียดแข้งเหยียดขาละเออเอาเหยียดแข้งเหยียดขาเอา เอา ดูอะไรฮะ ฮะ ดูอะไร ดูอะไร อ๋อจะกินหัวอาหารอีก จะกินอาหารอีกเดี๋ยว อ่ะกินกินลูกกิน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 แล้วกินแล้วเนี่ยเร็วมา มากิน เร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวอาหารเนี่ยเร็ว เร็ว อ่ะกินลูกกิน กินเร็ว มากินจ้ะ กินก่อนกินก่อนแล้วกินก่อนเออกินก่อน อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อน กินก่อนเร็ว อ่ะ กินก่อนแล้วกินก่อนเร็ว